บ้านไหนนี่ความหมายก็คือถามหมู่บ้านใช่ไหม ถ้าหมู่บ้านหนูอยู่ฮักน้อย เขา26อ่ะเออเอาเข้าไป <laughs> เอาเข้าไป อีจอยไม่ได้ทำงานหยุดจ้างานไม่มีหยุดจ้า งานไม่มีจ้า งานไม่มีจ้าพี่หยุด โคราชเหรอ เขาจะบอกเธอ งานบ่มีจ้าวันนี้หยุด เมื่อวานไล่นายบินคือบินได้ นะคะขนาด เอาจริงอะ อะไรเอาจริงอะ เดี๋ยวไปอ่านจับความหมายก่อน เจ้าไปทำอย่างหรือเปล่ามาเลยบิน ไปดูคาราบาวปะไปวันนี้ไปวันบ้านไร่ วันนี้ไปวัดบ้านไร่ ไปปิดนมนมคืออะไรอะ มาทำงานกับผม ไหม ไม่ทำ ทำอันนี้แหละสบายสุดละงานไม่มีก็ได้หยุดแบบ กระทันหัน เหมือนไปเดินเล่นน่ะไม่ได้ไปทำงาน คนดูน้อยแท้ ใจเย็นพี่ ก็บอก เอาเข้าไป หน้าหัก เออ ก็ไม่ได้ด่าคมตาโตดังโด่งนี่ พี่เนยหนูไปกินข้าวอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวมาดูใหม่โอเคครับ เดี๋ยวมาไปใส่กุ้งก่อน <gasps> มีแต่คนหนี เศร้าอ่ะ ฝนตกไหมไม่ตกพี่ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกงานก็ไม่มีไม่มีได้ทำเลยตอนเนี้ย กินข้าวยังครับ ยังไม่กิน ยังไม่กิน ยังไม่ได้กินเลย สวัสดีครับ เมืองโคราชฝนตก ตกจนน้ำท่วมแล้วไม่ใช่เนี่ย <laughs> อยู่นั่นมันตกจนน้ำท่วมแล้วไม่ใช่เนี่ย พี่จะทำงาน อ้าว หนีไปทำงานกันหมดละทีนี้ ผมมีงาน เออไม่เอาไม่เอาทำงานโรงงานเนี่ยสบายสุดละ ตั้งแต่ทำโรงงานมาเพิ่งรู้ว่าที่เนี่ยสบายสุด งานไม่มีก็ ไลน์มา วันนี้งานไม่มีนะครับ ไม่ต้องมาอนุญาตหยุดได้ ใครจะมาก็มาได้แต่เงินน้อย เหมือนไปนั่งเสียตังค์กินข้าวอยู่โรงอาหารก็โรงงานฟรีอะ ค่าแรงก็ได้นิดเดียว คนก็ไหนคนโคราชคะ วันนี้จะไปหาที่ด่าน มาทำไม <laughs> จะมาทำไม วันละ1,500ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอา2,000ก็ไม่เอา4,000ก็ไม่เอา อยากกินขนมจีน น้ำยาตีนไก่ <laughs> แต่เป็นขนมจีนนะฮะขนมจีน อยากกินน้ำยาป่าแต่มีเครื่องในแต่เป็นตีนไก่ <laughs> ติดตามแล้วขอบคุณค่ะ งานประจำ วันละ20หยอกหยอก เออไม่ต่างแหละนี่ก็ทำโรงงานได้แบบ อยู่แบบว่าถ้าไม่มีงานอะถ้าไปโรงงานอะได้วันละ200แต่ถ้ามีงานมีโอก็ตกวันละ500กว่าบาท แต่ถ้าไม่มีงานไม่มีโอนี่โอ้โห ไม่อยากจะพูดหยุดได้กระทันหัน <laughs> ติดตาม2 วัน ติดตามกลับเลย น้องไม่เห็น พี่เมื่อวานคนติดตามหนูมาตั้งกี่พันหนูจะไปเห็นได้ไง สบาย พี่ไม่เข้าใจความหมายพี่มาใหม่ นอกนั้นโดนหักหมด <laughs> แค่ค่าประกันก็หายหมดแล้วเงิน เพื่อนในเฟซนั่นนะคะ หรอ หรอเราไปเป็นเพื่อนในเฟซกันตอนไหน สวีทถึงสวีท <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ มานี่มาไม่ไปไปไหนไม่ไป คนลาวหรือว่าคนไทยคนไทยค่ะแต่เป็นคนอีสานก็เลยพูดภาษาออกอย่างนี้ พิมพ์ไม่ดีบินนะครับ น่ารักขอบคุณค่ะ นานแล้ว น่าจะใช่ถ้าคนเก่าๆไม่ค่อยจะเห็น ไม่ค่อยจะขึ้นอันนี้ไม่ค่อยจะขึ้นเฟซ เหมือน นานทีจะขึ้นทีหนึ่ง ทำงานอะไรครับทำโรงงานครับวันหยุดก็นั่งไลฟ์หาค่าขนม ไม่ได้ทำงานหรอครับทำค่ะ หยุดก็นั่งไลฟ์หาก่อน แต่ฟีดผมบ่อยนะ <laughs> ฟีดในเฟซหรือต่อต่อ ฟีดไหน ฟีดไหน พี่ทำอะไรอยู่ครับ นี่แหละ นั่งไลฟ์เนี่ย ขายอะไรครับ ขายของ